เรายังไม่ขึ้น
ลูกรุ่นเล็กก็ขึ้นมาเนี่ยรุ่นเล็กรุ่นเล็ก
มาครับวันนี้เราครับอปพรทับพริกครับผม มาทำงานครับ
ได้เลยนะ
เอาเลย
นะ
ไม่พอสองโต๊ะเลยนะ
อันนี้มีพยาบาลอย่างน้อยสามคนนะอยู่บนเวทีแห่งนี้นะ
จัดไป อย่าให้เสีย จัดไป
มีคุณครู
ถ้าเขาไม่พอจัดสองโต๊ะเลยนะ ตามออเดอร์
โอเค
มองเลยเวทีไปฝั่งนู้นนะยิ่ง
เฮ้ย เราย้ายโต๊ะทันทีเลยครับ
ร่างนั้นนะนอนสงบนิ่ง
เยอะครับเยอะครับ
นะ เหลือเท่ากระดูกนะครับ สงบนิ่งอยู่บน
เยอะนะครับผม เยอะนะฮะ
อาคารเล็ก
มาในนามอปพรครับวันนี้ผมนะฮะ ของทับพริก
ตั้งอยู่ที่ไร่เที่ยงธรรมแห่งนี้นะครับ
อปพร ตำบลทับพริก
แล้ววันนี้พี่น้องที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ รวมทั้งอดีตนายกองค์การส่วนตำบลทับพริกนะท่านบดินทร์ลาน้อยนะครับ ก็ได้มาร่วมงาน
ข้างบนก็
นี้ด้วยนะครับ
เกียม
ฝาก
พิธีกรนะฮะ
กราบเรียน
เจ้าภาพ
คณะเจ้าภาพนะครับ ท่านสรวงศ์เทียนทองนั้นนะครับ ติดภารกิจนะก็ฝากความระลึกถึงนะมายังพี่น้องที่อยู่ในบริเวณงานนี้ทุกๆท่านเลยนะครับ
ครับ แค่นี้ฝากผลงานไว้แค่นี้นะครับผม
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับพริกนะครับได้